สวัสดีครับ พบกันในช่องอู่ช่างลินนะครับ วันนี้จะพามาดูรถดำนะครับ นี่รถกระบะนะฮะกระบะทรงเดิม นิสสันฟรอนเทียครับ เราจะมาดูกันทำไมถึงว่ารถกระบะยกดำนะครับ นี่ยังอยู่ทรงเดิมนะฮะ มองผิวเผินยังอยู่ทรงเดิม แต่รถคันนี้เพิ่งวางดำมานะครับ เพิ่งวางดำมา กำลังจะใส่คอกอะ อันนี้คอกที่ยกลงวางดำเสร็จ ก็จะยกคอกใส่เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะยกดำยังไง นี่นะครับ รีโมทดำ รีโมทดำนะฮะ อันนี้ลงอันนี้ขึ้นนะครับ นี่นะครับดำจากทางอู่เราได้ติดตั้งเข้าไปนะครับ ดำทรงเดิมนะครับมองไม่รู้ว่าเป็นรถดำนะฮะนี่ อันนี้คือการยกดำ เนี่ยนะฮะยกสุดแล้ว มาชมกันครับ ฝั่งนี้มืด นี่นะครับดำทรงเดิมนะครับ ก็มี ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันนี่คือแต่ก่อนอยู่ขวานะครับย้ายมาซ้าย ที่เติมถังน้ำมันนะครับเวลาเติมน้ำมันต้องยกดำนะครับ ท่อไอเสียจากซ้ายก็ย้ายไปขวานะครับย้ายไปด้านขวา อันนี้ก็บอก หนึ่งจุดห้า ตันครับ นี่นะครับแท่นดำ แข็งแรงนะฮะ นี่คือฟันปลานะฮะที่ไว้ล็อกดัม อันนี้ปั๊มไฮดรอลิกฮะใช้ไฟฟ้านะครับสิบสองโวลต์ ค่อนข้างมืดหน่อย นี่นะครับ นิสสันฟรอนเทียครับ เอาวางดัม อันนี้วางดัม ช้าหน่อยนะฮะเพราะว่าน้ำหนักกระบะเบา แต่ถ้าใส่คอกเข้าไปน่าจะลงเร็วกว่านี้หน่อยนะฮะ นิสสันฟรอนเทียครับดัมทรงเดิม สนใจก็ติดต่อได้นะครับ มองผิวเผินนี่แทบจะไม่รู้เลยนะฮะว่ารถดำ ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ อู่ช่างลินครับผม ดำทรงเดิมนะฮะ ครับ ขอบคุณครับ